เราอยากจะบอกว่าเราคงไม่อยู่ไทยสักพักหนึ่งเลยโอ้ย ฮัลโหลทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Rosary เราอยากจะบอกว่าเราคงไม่อยู่ไทยสักพักหนึ่งเลย เพราะว่าเราต้องไปเจ้อเจียงเพื่อไปเรียนต่อนะทุกคน มาดูกันว่าไฟบินวันนี้ของเราจะเป็นยังไง แล้วก็ชีวิตของเจ้อเจียงวันแรกของเราจะเป็นยังไงนะทุกคน ไป เดินทางกันเลย พี่ชิง เราเดินทางแล้ว มาด้วย ไปคิดว่าจะนอนไหมวันเนี้ย ไม่ ถ่ายมาถ่ายกลับไม่โกงนะ มาหาหน้าหน่อย โอ้ย เกือบล่วงแล้วแก ไปสู่โลกความจริงกัน ร้องไห้จริงอ่ะ โอเค
โอ้
เข้ามาที่เกตแล้วทุกคน พูดตรงนี้แล้วนะโคตรเหนื่อยเลย
ทั้งเหนื่อยทั้งร้อนมา ไม่ไหวแล้ว
เออ ตอนนี้เราก็จะไปรอข้างในกันนะทุกคน ซึ่งไฟบินของเราก็คือ
ตีสองไม่
2:50นะ
จริงๆคือตี 3
เออ ประมาณนั้นแหละ ก็คิดซะว่าบินตี 3เหมือนกันทุกคน ก็คือแบบว่าไปถึงนู่นก็คือแบบเช้าเลยอะ โอเค เดี๋ยวเราไปเข้าไปในเกตกันเลยดีกว่าเนาะแบบมันจะมีอะไรไป let's go เออ เหนื่อยมากอะ เหนื่อยมากเลยอะทุกคน
ความดีนะไม่ได้แต่งหน้า
ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณตี 1ปีที่แบบว่าเป็นคนที่นอนดึก <laughs> ไม่ได้มีปัญหาอะไร ชิง
เหนื่อยมาก
เหนื่อยไหม
ไม่มีแรงแล้ว
เออ ค่ะ ไฟบินที่ทรหดที่สุดในคณะเนี่ย
ถึงเขาขึ้นตอนเช้า
ใช่ เขาขึ้นตอนเช้าตอนนี้กัน กูตอนคืน
ตีสอง
สุดยอด เดี๋ยวเรา จะพักกันสักครู่หน่อยนะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเราจะว้าไปตอนที่แบบว่า ไปขึ้นเครื่องกันเลย ไม่ไหวแล้ว วันนี้แต่ตอนนี้ขอพักก่อน ไม่ไหว เจอกัน ทุกคนขึ้นเครื่องมาแล้ว ร้อนมาก แต่หมายจุดหน่อย ร้อนอะ เราน่าจะตาย อะไรวะนี่ แต่แล้ว
ขึ้นมาเย็นมากนะตอนขึ้นมาชื่นใจเลย
ตอนนี้ร้อนมาก
หนังหลอกลวงวะเนี่ย
เออนั่นน่ะสิ อ๋อนี่ไง
เฮ้ยใช่เหรอ
มันปวดแค่นี้จริงๆ ขากลับนะเพื่อน สายการบินไทย ไม่ไหว พระเจ้าร้อนมาก ไปถึงหอนอนกันนะทุกคน สวัสดี สวัสดีเบรคฟาสต์ตอนตี 4
Omelette or mortgage
อ๋อ
跟香肠。
鸡蛋ใช่ออมเล็ตออมเล็ต
Omelette
鸡蛋
是的。
และนี่ก็คือข้าวเช้า ตอนตี 4ข้าวเช้า
Pocket
ทุกค
and the overhead bin.
น ถึงแล้ว
We will open the front door.
ง่วง มาก ไม่ ไหวแล้ว
Please mind your step when you disembark.
ตาจะปิดแล้วเนี่ย
Thank you.
นี่นะคะผมคนที่นอนเต็มอิ่มที่สุด คนที่บอกว่ากูจะไม่น่าจะนอนแน่ๆคิดว่าจะนอนไหมวันเนี้ย ไม่ ไม่ กลับกลายเป็นว่าไม่นอนสบายสุด
กูงงนะ
ทำไมอะ
นอนสบายแต่ก็คอก็เคล็ดเนาะ
เออรู้สึกคอเคล็ดเหมือนกันเอาจริงๆอะ คนถึงแล้ว ตอนนี้เราก็อยู่กันที่สนามบินนานาชาติหางโจวมั้งถ้าจำชื่อไม่ผิด
หางโจวหางโจว
ใช่ ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินหางโจวแล้วทุกคน เดี๋ยวเราก็จะไปกันที่มหาลัยกัน ซึ่งมหาลัยที่เราไปก็คือมหาลัยเจ้อเจียงเย่ซิ่วนะทุกคน
外国语学院
ซึ่งมันอยู่ที่เซาชิง ซึ่งเดี๋ยวเราจะเดินทางจากที่นี่ไปที่เซาชิงก็ใช้เวลา1 ชั่วโมงเนาะ
1ชั่วโมง
ไป เดี๋ยวเราว้าไปกันที่หอของเราเลย ไป ถึงแล้วถึงมาแล้ว ไม่ไหวแล้วร้อนแล้ว <laughs> แบบไม่ไหวจะขี่โอเค เดี๋ยวเราจะไปกันที่ หอพักกัน
哎，不要包。
นะทุกคนเดี๋ยวไปเอากระเป๋าก่อนมหาลัยกำลังจะเริ่มต้นแล้ว โอเคทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเที่ยงนะคะผม จากที่ตอนแรกเรามีแผนว่าเราจะได้นอนตอนนี้เรามา
กินข้าวค่ะ
ใช่ โดยการที่สาเหตุที่เราไปกินข้าวครั้งนี้ก็คือบอกว่าเราซื้อเลี้ยงนะคะผม ถ้าให้เลือกระหว่างข้าวฟรีกับนอนเราเลือกอะไรนะคะ ข้าวฟรีค่ะ
คาเฟ่ค่ะ
ใช่ค่ะ เอาง่ายคือจากหลักอะหิวข้าวรัวๆเลยทุกคนก็คือแบบ เอ้ยขอหน่อยเถอะ <laughs> ไม่ไหวแล้ว หิวข้าวจริง ไปเดี๋ยวเราลองไปดูโรงอาหารเขาดีกว่าว่าโรงอาหารเขาจะเป็นไงนะแต่บอกว่าช่วงบอกวันนี้คืนเคงมากไม่รู้คืนเคงอะไรเหมือนกันไป คือแบบ คนเยอะ คนเยอะมากแต่กลิ่นก็หอมมากเหมือนกัน ใช่ กินอะไรดีอ่ะ เลยว่าวันนี้เราจะกินอะไรกันดี
不知道
รอไปเลย แตงว่ากินอะไรดีอ่ะ กินอะไรดีอ่ะ
ดูก่อน
เดี๋ยวก่อนด้วย เราบอกว่าของกินก็เยอะแต่ไม่รู้ว่าจะกินอะไรกันใช่ไหม ใช่ เอาแบบนี้ดีใช่ตัวนี้น่ากินมากสั่งแบบเขาได้ไหม ใช่
A few moments later.
ทุกคน คือ แบบไม่ไหวแล้ว ต้องการนอนพักผ่อนไปอย่างมาก เดี๋ยวเราขอไปนอนพักผ่อนก่อนนะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราจะไป เรียกว่าไปเปิดซิมจีนกันต่อนะทุกคน เฮ้ยวันแรกก็คือวุ่นวายมากเลยเนาะเพื่อนเนาะ เฮ้ยไม่ไหวแล้วอ่ะจะนอนแล้วอ่ะ
ดีทุกคน วันนี้ก็เป็นวันที่3ของเราแล้ว นี่มาอยู่ที่เจเจียง คือจะบอกว่าจะถ่ายตั้งแต่บอกว่าตอนแบบว่าวันที่2ด้วย แต่ว่าพอดีว่าเมื่อวานก็คือแบบธุระเยอะมาก ไหนจะทำซิมไหนจะใช่ ไหนจะทำซิม ไหนจะเรื่องสแกนหน้าเข้ามอหรืออะไรเงี้ย คือแบบเยอะแยะไปหมดเลยทุกคน คือเหนื่อยมาก
เหนื่อยมากกว่าจะได้กินข้าว
เลยแบบ ใช่ ตอนนี้ก็คือแบบไป วันนี้เราก็จะไปตรวจสุขภาพกัน ใช่ แล้วก็เดี๋ยวตอนบ่ายๆไปช้อปปิ้งกันทุกคน ไปเดี๋ยวเรา
เจอกันตอนช้อปปิ้งนะ
ไม่เอาตรวจสุขภาพด้วยหรอ
อะไรนะ
เดี๋ยวเจอกัน
เฮ้ยทุกคนตอนนี้เราก็คือมาอยู่กันที่ห้างสรรพสินค้ากันแล้วทุกคน เนาะพี่นาย
ใช่
วันนี้เราก็คือเหมือนกับแบบว่ามาห้างเราก็คือมาติ้ง
ติงค่ะติงอย่างเดียวค่ะก็คือ
หาของกัน
กูหาทีอย่างเดียวเลย แล้วกูไปเจออะไรนะเรื่องฟรีฮารุจัง
อ่า ตาฉันตาดีมากแก
กูรีบไปกูเห็นเลยอะเรื่องฟรีอะ
ใช่ เอาละไม่ไม่ <laughs> ไม่
เป็นของแม่ละ
เอาแล้วค่ะผมเจอฟรีที่รักของเขา
กี่หยวนนะ8 หยวน
18 หยวน <laughs> มึงดูนะคะ
48 หยวนนะ
48เหรอ
48 หยวน
48หยวนเท่าไหร่วะ250อ่ะคิดดีซะ50 250
ยังไงดี ยังไงดี
เอาแล้ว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 
ยังไงดี โอ้ my god ได้เดี๋ยววันไหนมีตังค์กูจะมาเหมาให้หมดเลย
ถ้าตรงนี้เป็น TNT เราก็กวาดไม่เหลือเหมือนกัน
เฮียอะไร นี่พามาเสียตังค์ชัดเลยเนี่ย
ไม่คิดว่าจะมีนะ
ไปละไอ้เหี้ย TNT ช่างหัวมันแล้วเอานี้ก่อน เดี๋ยวเราไปหาน้ำกินกับคุณเพื่อนก่อนนะทุกคนไปหาของกินกัน ไปหาของกินกันไปหาของกินกัน หาของ แล้วได้ของแล้ว เย้
นี่คือน้ำของพวกเรานะคะน้ำมะนาวน้ำมะนาว
ใช่ น้ำมะนาว ทุกคนในที่สุดเราก็ไม่อดตายแล้ว อร่อยปะ อร่อยมาก เดี๋ยวเรามาชิมไอ้นี่ดู
เธอชิมหน่อย
สดมาก
ชิมหน่อย
สดมากเลยแต่ว่ามันไม่น้ำแข็งอะเนาะ
โอ้น้ำไอ้ยังไม่เย็นเลยอ่ะ
ไม่เย็น <laughs> ไม่เย็นแต่ถามว่ากินอร่อย แต่มันไม่เย็น
มันให้หลอดใหญ่เรามาทำไมวะ มันให้เรากิน มะนาวเหรอ
อร่อย
อร่อยนะ
เออก็ตอนนี้เราอยู่กันที่เมืองโบราณที่ zhejiang ถามว่าเราอยู่ไหนเรายังไม่รู้ตัวเองเลย เดี๋ยวพาชมบรรยากาศนะทุกคน
要不要吃白糖啊？
他现在ตู้เย็นเหรอ
เออ
10块三包。
อืม เท่า谢谢。
Delicious.
嗯，好喝哦。 มันเย็นอ่ะ ได้ละ ได้ของกินมาเพิ่ม เจ๋งเลย
มันเหมือนกัน
เออ ประเด็นคือหมายเลย
มันเหมือนกันกับเมื่อกี้
เออใช่แต่มันอยู่ที่คนละเจ้าแต่เมื่อกี้คืออร่อยมาก
แต่หิวน้ำกันจะกินกับกาแฟของผมเลยอะ
ใช่ ใช่
นี่ก็สิ
ใช่ แป้ง สนใจเต้าหู้เหม็นปะ
อร่อยนะเดี๋ยวลองปะล่ะ
เอาปะล่ะอร่อยนะ
เอออร่อย
เออ
ตรงไหน
มาแล้วได้มาแล้ว
มีสองซอส
เต้าหู้เหม็น
เออเราก็ลืมถามเนาะ
ใช่
แต่ถามแล้วแปลไม่ออกอีก
เออ
ฟังเขาพูดอ่ะ
เออ นี่มาโถโต มาแล้ว อันนี้ไปครึ่งๆมาชิมดู
ไหนแม่
อืม
แสงไหนเอ่ย
อร่อย อร่อยมาก สวัสดีทุกคน วันนี้ก็เป็นวันที่7แล้วนะทุกคน มีข่าวร้ายจะมาบอกก็คือว่า คือตอนเนี้ย คนในคณะก็คือบอกว่า ติดโควิดกันทุกคน ซึ่งเราก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ก็รู้สึกว่าอาการเราเริ่มเป็นแบบนั้นแล้ว เราก็เลยบอกว่า เออสงสัยฉันน่าจะแบบติดโควิดด้วยเหมือนกันเลยประมาณนี้ทุกคน ก็แบบว่า EP นี้ก็คงน่าจะจบกันแค่นี้นะทุกคน เพราะว่าคือแบบขอกักตัวก่อนนะ ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะทุกคน ก็เดี๋ยวขอกักตัวก่อนนะทุกคน แล้วค่อยเจอกันใหม่ใน EP 2 นะ บ๊ายบาย